สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูออยในวิชาคณิตศาสตร์ ป สาม นะคะ วันนี้ครูออยจะมาสอนเรื่องการเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวน จำนวนนับไม่เกิน หนึ่งแสน เป็นจำนวนที่ประกอบด้วยหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน และหลักหมื่น ที่สามารถเขียนแทนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือนะคะ นักเรียนมาดูที่ลูกคิดแสดงจำนวนนะคะ ลูกคิดแสดงจำนวนอยู่ที่หลักร้อย เรามาช่วยกันนับพร้อมๆกันนะคะ ว่ามีลูกคิดทั้งหมดกี่ลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีลูกคิดทั้งหมด หก ลูก หก อยู่ในหลักร้อย มีค่าเท่ากับ หกร้อย ต่อไปดูที่หลักสิบนะคะ เรามานับพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า อยู่ในหลักสิบ มีค่าเท่ากับ ห้าสิบ ต่อไปที่หลักหน่วยค่ะ หนึ่ง สอง สอง อยู่ในหลักหน่วย มีค่าเท่ากับ สอง หน่วย หลักลูกคิดแสดงจำนวน หกร้อยห้าสิบ กับ สอง หน่วย เขียนแทนตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ หกร้อยห้าสิบสอง ตัวเลขไทย หกร้อยห้าสิบสอง ตัวหนังสือ หกร้อยห้าสิบสอง นักเรียนดูที่คำชี้แจงนะคะ จงเขียนเป็นตัวเลขไทย แปดร้อย กับ แปดสิบ แปด อยู่ในหลักร้อย มีค่าเท่ากับ แปดร้อย แปด อยู่ในหลักสิบ มีค่าเท่ากับ แปดสิบ รวมกันได้เท่ากับ แปดร้อยแปดสิบ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ อย่าลืมทำการบ้านที่ครูออยให้ไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ